ข้อมูลเลขประจำตัว แม่เลขประจำตัวเราก็คิดว่าเราเป็นอะไรที่เป็นความลับแล้วนะคะแต่เลขประจำตัวของบัตรประชาชนเรานะคะชื่อนามสกุลนะคะของผู้ที่มีธุรกรรมลักษณะเฉพาะ ตายแล้วนะเราเป็นคนที่มีธุรกรรมลักษณะเฉพาะไปซะแล้วและข้อมูลเลขประจำตัวประชาชนของเราชื่อและนามสกุลเราอยู่ในฐานข้อมูลสรรพากรเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ ครูยกตัวอย่างว่ากสิกรส่งข้อมูลเลขบัตรประชาชนครูให้กับทางสรรพากรแล้วเรียบร้อยเพราะว่าครูมีเงินอยู่ในนี้ในปี 2563 อยู่ที่ 2 ล้านบาทและมีลูกค้าโอนเงินมาให้ครู 400 ครั้ง นะคะสงสัยไหมว่าธุรกรรมเฉพาะคืออะไรนะคะ ธุรกรรมเฉพาะที่สรรพากรเรียกนะคะแล้วธนาคารจะต้องจัดส่งนะคะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นพิเศษ ไม่มีเงินเดือนหรืออาจมีเงินเดือนก็ได้บางคนมีเงินเดือนนะคะถ้ามีเงินเดือน ถ้าเราได้รับรายได้จากการที่เรามีเงินเดือนนะคะเงินเดือนต้องวิ่งเข้ามาหาเราเดือนละครั้งแสดงว่าใน1ปีนายจ้างเราโอนเงินมาให้แค่12ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปแย้งสรรพากรว่าอ๋อไอ้400ครั้งนั้นนายจ้างโอนเงินมาให้ผมครับแย้งไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าเราถูกจัดว่าเราเป็นผู้ที่มีธุรกรรมลักษณะเฉพาะไปซะแล้วนะคะใครที่มีลูกค้าแบบครูริชชี่นะคะแล้วก็มีคนโอนเงินมาให้ครูนะคะ400ครั้งเราจะไปบอกสรรพากรว่านายจ้างโอนเงินมาให้400ครั้งค่ะสรรพากรไม่เชื่อหรอกนะคะเพราะว่าสรรพากรตีความทันทีว่าเราเป็นผู้ที่มีธุรกรรมลักษณะเฉพาะนะคะข้อนี้นะคะใครที่ห่วงนักห่วงหนาเลขบัตรประชาชนของเรานะคะสรรพากรมีข้อมูลนี้เรียบร้อย เพราะใคร เพราะใครเพราะว่าธนาคารจะส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรค่ะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลแรกเลยที่สรรพากรรู้นะคะ แล้วพอเขารู้ว่าเรามีเลขบัตรประชาชนแล้วนะคะมันนำพาไปสู่อะไรอีกอยากรู้ไหมนะคะว่าธนาคารนะคะ จะส่งข้อมูลอะไรอีกอยากรู้ อยากรู้ต้องแชร์นะคะใครอยากรู้ต้องแชร์นะคะครูสวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในที่นี้นะคะ